เคยเห็นแต่บ้าบิ่นข้าวเหนียวดำนะคะ ก็เลยนึกคืออะไรขึ้นมาไม่รู้เลยคิดสูตร บ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อนขึ้นมา แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะมาดูกัน ก่อนอื่นเราก็จะนำใบเตย สามสิบ กรัม ดอกอัญชัน สี่ ดอก ใส่ดอกอัญชันเพื่อให้สีของขนมมีความเขียวสดขึ้นนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาด สามร้อย กรัม ปั่นผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรองเฉพาะน้ำใบเตยกันนะคะ แยกน้ำใบเตยออกมา หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราจะใช้กะทิเป็นหัวกะทิกล่องแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้ลินจะใช้เป็นกะทิกลิ่นใบเตยเพื่อความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวตามลงไป หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กรัม ความหวานตามชอบได้เลย อันนี้จะหวานเบาๆนะคะ ไม่หวานมากค่ะ แล้วก็ใช้มือคนผสมให้น้ำตาลเขาละลายดีเลยนะคะ ใส่แป้งมันสำปะหลังตามลงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ตีจนเม็ดแป้งละลายทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ผงฟูตามลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ตีให้ละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป หนึ่งร้อย กรัมได้เลย ใช้ตะกร้อมือตีจนเขาแตกตัวเหมือนเดิมเลยนะคะ ตีให้ละลายเข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะกรองผ่านกระชอนอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ในคลิปลินใส่ไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามะพร้าวหมดทุกคน ต่อมาก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนแบบชั้นครึ่งนะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ ใครจะหั่นเล็กๆก็ได้นะคะ มันจะได้แบบกระจายทั่วเวลาเราหยอดลงกระทะเนาะ อันนี้ลินเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็เข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามาใส่เลยนะ จริงๆควรจะแบบปล่อยให้เขาละลายเองมากกว่านะ ค่อยเอามาใส่ผสมให้เข้ากันได้เลย จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนๆเลยนะ เมื่อกระทะของเราร้อนแล้วก็หยอดลงไปให้เต็มกระทะได้เลย วันนี้ลินจะใช้กระทะ สิบหก เซนติเมตรนะคะ
ก่อนหยอดขนมลงไปให้คนทุกครั้งค่ะ
ใครจะหยอดเป็นชิ้นกลมๆเล็กๆก็ได้นะ จะสุกเร็วกว่านะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีได้เลยต่อแผ่น ค่อยๆทำไปนะทุกคน คือถ้ายิ่งสีเข้มอ่ะมันจะยิ่งกรอบ อันนี้ลินรีบพลิกไปหน่อย ก็พลิกกลับอีกทีนึงนะคะ ให้สีเขาเข้มๆแบบด้านนี้เนาะ แนะนำว่าให้จี่จนสีเข้มเลยนะคะ เวลาวางเป็นชั้นๆต่อๆกันอะแป้งเขาจะไม่ติดกันกับชิ้นอื่นๆนะ แต่ถ้าแบบมันยังมีความแบบเหนียวของแป้งอยู่อะ เวลาวางซ้อนกันนะมันจะติดกันนะทุกคน แล้วคือที่ดีใจที่สุดคืออะไรรู้ปะ คนในบ้านชิมทุกคนบอกอร่อยหมดเลย คือแบบแจกสูตรได้แล้วค่ะ เราไปทำตามกันดูนะคะ
สูตรนี้เหนียวนุ่มหอมอร่อยเลยค่ะ
ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ